ก็กลับเข้าห้องไป
อุ้ย รุนแรงรุนแรงว่ะรุนแรง
คุณอ้ำก็ไม่ได้ทำอะไร ซึ่งในแต่ละวัน
ภาคิน
ทั้งตัวคุณอ้ำแล้วก็พี่รุจ
ภาคินครับ
ทุกๆประมาณ2 ทุ่มกว่าๆเขาก็จะพากันมานั่งดื่มกินเบียร์กันเนี่ยที่หน้าห้องของคุณอ้ำเนี่ยเกือบจะทุกวันเลย และในทุกๆครั้งที่ทั้งคู่นั่งดื่มกินกัน
ภาคินครับ ภาคิน
พี่รุจแกก็จะเอากับแกล้มแบบเดิม
ตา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 
ถ้วยเดิมถือมาไว้อยู่ที่ประจำจนคุณอ้ำเนี่ยเขาก็แซวไปว่า
ช
โหของโปรดพี่เนี่ยพี่กินทุกวันเลย
นแม่ ชนแม่
พี่แกก็บอกว่า
ชนแม่เอ๊ะ
อืมใช่ เนี่ยฝีมือแม่พี่เอง แล้วสิ่งที่มันน่าแปลกก็คือ
ไปทางนู้นไปทางนู้นไปทางนู้น
ในทุกๆช่วงเวลาประมาณ3 ทุ่ม
อาจารย์ตันตัน
พี่รุจแกก็จะไขประตูกลับเข้าห้องประจำคือพอถึงเวลา2
เอ
ทุ่มปุ๊บเข้าห้อง2 ทุ่มปุ๊บเข้าห้อง ก็อยู่แบบนี้
ทำไม ฮะ
ตลอดทั้ง
ยายอุ้มหน่อยใช่ไหม
และที่มันแปลกไปมากกว่านั้นก็คือ
เออดูบ่นดูบ่น
น้องผู้ชายที่อยู่ห้อง402นะที่เขาแบบว่าเลิกลักเลิกลักเข้าห้องไป
อย่าอมนิ้วโป้งยายนะ
เขาก็จะขึ้นมาที่ชั้นสี่
อะไรอ่ะ
พอเขาเห็นว่าคุณอ้ำกับพี่รุจเนี่ยนั่งดื่มกินเบียร์กันอยู่
อะไร พี่ทำไม
ผู้ชายคนนั้นเขาก็ทำเหมือนเดิมก็คือรีบไขกุญแจแล้วก็ปิดประตูเข้าห้องไปอย่างไว อันเนี้ย ตัวคุณอ้ำเขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไม ในตอนนั้นเขาก็ได้แต่สงสัย
เป็นอะไรครับ
จนวันหนึ่ง ในวันนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาประมาณ
เอออาแขนไม่มีใครอุ้ม
ตัวคุณอ้ำกับพี่รุจนั่งดื่มกินเบียร์กันอยู่ แต่แล้วอยู่ๆยัง
โอ้ยไม่
เค
ไม่ทันจะ 3
อุ้มวะ
นนู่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 นไปทางนู้นนู่นนู่นนู่นไปทางนู้นนู่นนู่นนู่นไปทางนู้น
ทุ่ม ตัวกลับเข้าไปในห้องก่อน ตอนนั้นทั้งคู่ก็
ไปทางนู้นนู่น
พากันแยกย้ายกันไป
อะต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 ะ
เหลือแต่ตัวคุณอ้ำนั่งดื่มกินเบียร์อยู่คนเดียวอยู่ที่บริเวณแถวหน้าประตูนะ แล้วเขาก็คิดว่า
ภาคิน
อ่ะเดี๋ยวกินเบียร์หมดกระป๋องเนี้ยเมื่อไหร่เดี๋ยวจะปิดประตูแล้วก็จะอาบน้ำนอนละ
โอ
ปรากฏว่า
้
ตอนนั้นน่ะผู้ชายที่อยู่ห้อง402เนี่ย ก็เดินขึ้นมาพอดีแล้วก็ทำท่าเหมือนเดิมเลยก็คือรีบไขประตูแล้วก็รีบเข้าห้องไป
ไปหายาย
ทีนี้ด้วยความที่ว่า
ไปไหนนะไปไหน
ปิดประตูแล้ว
ผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาน่าจะเห็นว่าพี่อ้ำ
เอาปิดแล้วเหรอ
ปิดเป็น
นั่งดื่มกินเบียร์อยู่คนเดียวเพราะว่าพี่รุจเนี่ยแกขอตัวกลับไปก่อนแล้ว
ตากผ้า
ผู้ชายคนนั้นหลังจากที่เขาปิดประตูเข้าไปในห้องแล้ว
เอ๊ะ
จากนั้นเขาก็ค่อยๆ
ภาคิน
เปิดประตู แง้มออกมานิดหนึ่ง
ภาคิน
แล้วก็ชะโงกหน้าออกมามองทางห้องคุณอ้ำพอเขาเห็นว่าคุณอ้ำเนี่ยอยู่ห้องคนเดียว
ปิดเปล่าไม่ได้ปิดนะ
ปิดไหม
ผู้ชายคนนั้นเขาก็กวักมือเรียกแล้วก็ผงกหัว
ไม่ปิด
ประมาณว่าให้คุณอ้ำเดินไปจากข้างนอก
ไปไหนคิน อ๋อเยเล็กปิดทางโน้น แล้วเข้าไปในห้องยายไหมน่ะ
คุณอ้ำเขาก็เลยเดินตามไป
คิน
พอไปถึงหน้าห้องก็ถามว่า
คิน
เรียกผมมีอะไรหรือเปล่าครับ ผู้ชายคนนั้นก็บอกว่า
พาคิน
เปล่าเปล่าแค่จะบอกว่าทำไมวันนี้ถึงเลิกกินเบียร์เร็วจัง คุณอ้ำก็บอกว่า
แอบเข้าห้องยายเนี่ย
อ๋อพอดีพี่อีกคนนึงเขาขอตัวเข้าห้องไปก่อน
เอาไอ้คนก็อยู่ในนี้
สงสัยเขาจะมีธุระข้างนอกมั้ง
หวานสิท่า
แล้ว มีอะไรหรือเปล่าครับทำไมถึงรีบออกมา
ภาคิน